สาม ครับรูปครับหนึ่งสองสาม
เผื่อเป็นค่าใช้จ่าย
ครับ
ก็ดีแล้วล่ะหรือว่าอย่างเงี้ยมันก็ ดี
โอ้ถือว่าโอเค
ดีไหมชอบไหม
ชอบ ไม่อันตราย
นี่โชคดีนะอำเภอหนึ่งเขาได้อำเภอละสองหลัง
พอหนูอยู่เนี่ย
อ๋อหนูอยู่อ๋อห้องนี้
โอเคครับหนึ่งสองสาม รูปครับหนึ่งสอง ลำบากลำบาก สองคนกับพ่อ อืม